สวัสดีครับผม วันนี้ เอา รถตลาดนะครับรถครอบครัวยอดนิยมนะครับเวฟ 125มาลดราคาอีกคันหนึ่งนะครับ เดิมๆเลยครับคันนี้ เดิมๆใช้รักษาด้วย ปีก็58นะครับรู้สึกจดมิถุนา58ปี15ปีสากล แต่คนใช้นี่ใช้รักษามากนะครับชุดสีไม่มีรอยแทบไม่มีรอยเลยสีก็ยังดีอยู่นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับหน้าหลัง ล้อแม็กหน้าหลัง มีตะกร้าหน้าให้ด้วย รถไม่เคยล้มไม่เคยชนเลยนะครับเครื่องก็ดีอยู่ ไม่เคยใช้งานหนักนะรู้สึก คนใช้รักษา ยางสภาพยางก็ 70% นะยางหน้า เนี่ยครับชุดสีให้ดูนะไม่มีรอยล้มเลยครับ เครื่องก็ยังดีอยู่สวยๆใสๆนะครับ ไม่ถลอกอะไรนะครับเครื่อง นะคนใช้รักษาเบาะนี่ผมเอาไปหุ้มให้ใหม่นะครับมาถึงก็ขาดเป็นรูเลย เอาไปหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยสวยงามเลยนะครับ เข้ากับรถ โช้คก็เดิมนะครับโช้คเดิมท่อเดิมไม่ผ่าอะไร ยางหลังยังมีขนอยู่เลยนะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับยางหลัง ครับผมชุดสีสวยเบาะก็สวยแล้วก็จับหลังนี่ยังไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะครับ สวยๆอยู่นะครับป้ายกรุงเทพมหานครนะครับป้ายก็ยังขาวๆอยู่นะครับถ้ารถใช้น้อยก็จะเป็นป้ายอย่างนี้สังเกตดูป้ายได้นะครับถ้าป้ายถลอกปอกเปิกนี่แสดงว่ารถใช้เยอะ ครับผม บังโซ่ครบเลยนะครับ ชุดสีก็ มีรอยนิดหนึ่งนะครับมีอยู่ที่หนึ่งถลอกนิดหนึ่ง แต่ก็ยังสวยอยู่พักเท้าหลังพักเท้าคนขับ ผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับให้ตามนี้เลย กับบังลมด้านใน ก็ยังสวยๆอยู่ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีนะครับ มีค่ะ ก็ออกมาอ๋อตรงนี้มีรอยนี่ มีรอยขูดนิดหนึ่งนะครับมีนะครับมีรอย ฝั่งนี้มีรอยรู้สึกไปเบียดอะไรมา มีรอยนิดหนึ่งเขาขายตามนี้เลยบางโคนหน้า ไม่มีรอยนะ ล้อหนังโช้คก็ยังสภาพ ดีอยู่นะครับ ครับ ไฟหน้าเดี๋ยวดูไฟหน้านะครับไฟหน้า ยังสวยใสอยู่นะครับ กระจกเดิมนะครับ เดี๋ยวให้เขาสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ขอสตาร์ทเครื่องหน่อย สตาร์ทมือตึ๊บทีเดียวติดนะครับ อันนี้เครื่องนะครับให้ดูเครื่องด้านในก็ยังสวยอยู่นะครับ เครื่องเดิมนะครับ คันนี้ 40,000 กว่าโลแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ไฟก็ติดไฟหน้าอะไร มาถึงหลอดขาดก็เปลี่ยนหลอดให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวก็ติด ครับผม แต่ดังนะครับ เดี๋ยวให้ดูไมล์ดูหน้าปัดนะครับ รถปี58นะครับปี58ไมล์ ก็มี แตกรายงานนิดหน่อยนะครับ 40,000 เดี๋ยวผมเอาตัวบัง 45,003 โลครับผม ขายตามนี้เลยนะครับเป็นน่าจะเป็นไมล์แท้เลยนะครับคันนี้ ฟังเสียงเครื่องก็ยังแน่นอยู่นะครับ ไม่มีกอกแกกกอกแกกอะไรนะครับ ด้านหน้าก็เสมอนะครับนี่ตรงนี้เสมอกันครับ กุญแจมีดอกเดียวนะครับ คันนี้เอามาลดราคาขายแค่ 29,500 นะครับ เป็นสตาร์ทมือล้อแม็ก เขาเรียกรุ่นปาวานนะครับ ใครสนใจก็โทรมาที่ 085-118-5995 นะครับ ภาษี 67 เดือน 6 เดือน 6 ปี 67 นะครับ อันนี้ให้ดูใต้เบาะนะครับโอ้ยังใสอยู่นะครับ เนี่ยฝาน้ำมันยังไม่มีสนิมเลย ผมซื้อมาอย่างนี้แหละครับผมไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ยครับกล่อง คู่มือก็มีนะครับคู่มือ ครับใต้เบาะ ครบหมดเลยนะครับ ครับผมฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับมีรถมาลดราคาให้ทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ